3 2 1 action
สวัสดีสวัสดีครับ FC เห็นไหมจุฬา18ประเดิมซึ่งบังหมัดก็จะได้2คลิปเลย FC เพราะบังหมัดไประบายมาเสร็จแล้ว วันนั้นลองกับบังเอียดยังไม่เสร็จตอนนี้เสร็จอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเอาไว้นะครับทุกคนไปลองกัน
ไป
ให้บังเอียดกลุ่มบังหมัดบูน
ใช่
ของบังเอียดขึ้นดีมาก
โน่ไม่ลงนะทุกคนดู
ลาไป
โน่ผมเงียบอยู่โน่ทุกคน
นู่นต้นไม้
เดี๋ยวชี้อะไรก่อนชี้อะไรก่อน
ดูเลย
นั่นไงทุกคน
สวย
นั่นไงแล้วไม่เห็นมันโฟกัสนิ้วสวย เอาไป
เอามาตอนนี้ บูน มาดูตอนลมแรงว่ามันจะอยู่ได้ไหม
ใช่ ลมดีวันนี้ น้องก๊อฟร้องแน่นอน พอมาจากไกลแดง เท่านี้ก็ขึ้นแล้วเชื่อบังเอียด ลงมาพร้อมบน โอ้ขึ้นดีมากทุกคนสีสวย โอ้ขึ้นดีมาดู ทุกคนเบอร์หัวเลย โอ้น้องก๊อฟดีใจแน่นอน โอ้ขึ้นดีเล่นโรยแรงมามัน
เตรียมใจดีเตรียมตัวเสียใจแน่นอนเพราะลมแรง
เล่ นเหมือนจุฬาของจริง
ใช่
ก็มันคือจุฬาของจริง
ใช่แล้ว
เอามาถือเล่นโรยแรงมาดูเลยนู้ โอ้สวยมาดูตัวนี้
โอ้สุดยอดทุกคน
เดี๋ยวมึงจะสู้ไหมดูทุกคน
สวย
ไม้ฝ่าด้วยกันแล้วนี่
โอ้
โอ้เทงแล้วนั้น
เล่นมันของจริงเลยทุกคนซึ่งบังหมัดไม่ใส่ธนูนะบังเอียด
ใช่ใช่ใช่
เคยเห็นไหมจุฬาไม่ใส่ธนูทุกคน
ไม่ได้รักตัว
ไม่มีธนู
โอ้ขึ้นดีมาดูเลย
โอ้โหนี่ลมแรงอยู่ได้น้องก๊อฟสุดยอดบังหมัดลองแล้ว
ขึ้นดีจริง
ซึ่งบังหมัด คือบังหมัดลอยแค่นี้ไง ไม่อยากจะปล่อยยาวเกินไปกว่านี้เพราะว่ามองไม่เห็นเพราะ 48 เส้น
ใช่ ใช่ โอ้เดี๋ยวบังเงียจะไล่สายดูทุกคนดูนะ ไปช่วยช่วยเฮ้ยอ๋อไม่ใช่
เห็นไหมพอเห็นไล่วิ่งทันทีสายเห็นไหม
โอ้บังมาปล่อยเชียร์ปล่อยเรียกไปแล้วพอบังมาจะไปสูงนี่
วิ่งชิวเลย โอเคเอา
นี่ทุกคนดูโอ้พาเก่ง
โอ้โห
โอ้มันขึ้นดีมันไม่เฉียวเลยทุกคน
โอ้โห โอ้โหเล่นมันจุฬาตัวใหญ่เป๊ะเลย
บังมาเอาขดลงมาเลยเอาให้มันเห็นชัดๆคุณโรยมาดูโอ้โห
นั่นนั่นดูเขาวิ่งดูเขาวิ่งดูเขาวิ่งฮ่า
ทุกคนตอนนี้สาวแล้วทุกคน
เยอะทุกคน
ชิวน้ำเดือดมิน
เห็นไหมบังเอียดจามเลย
ไม่จำได้เงินขึ้นดีนัดเราตัวนี้โรยเอง นานแล้วนะนรุ่นนี้เนาะ
ใช่แล้วบังเอียดปีหน้าเราก็จะได้ขายรุ่นนี้กันทุกคน
เฮ้ยเรา
ปีนี้ก็ขายทักมา FC แต่อย่าขอทักมาซื้อบังหมัดทำได้แน่นอน
ใช่ เพราะบางมาไม่ได้ใส่พินที่
โอ้โหบังหมัดยังไม่ได้
เพราะว่าไม่มีตังค์เปิดบัญชี
ไม่มีตังค์ในบัญชีบังหมัดยังไม่ได้ลง
นี่อ่ะ ตังค์น้องก๊อฟ
รหัสพินเลย
ตังค์น้องก๊อฟต้องเปิดบัญชีได้แล้ว
น้องก๊อฟสนับสนุนน้องก๊อฟสนับสนุนบังหมัดอยู่ 2-3 ตัวเลยทุกคนซึ่ง FC คนอื่น FC บังหมัดผมดูคลิปบังหมัดอยู่บังหมัดลงคลิป
วันไหน
ไหมวันนี้ ไอ้เลยบังหมาดลงทุกวัน
ไม่กดติดตาม ไม่กดติดตามดิ
ไอ้ยาก็ติดตามก่อน
เอาบังหมาด บอกก่อนของบังเอียดเป็นไง
ของบังเอียดขึ้นดีบังหมาดสู้ไม่ได้
โดนแบน โดนแบน
ฮ่า ของบังเอียดบอกไว้ FC ซึ่ง FC บังหมัดอยากขอให้บังหมัดรีวิวประกาศเลยนะบังเอียดโดนแบนไว้ทุกคน
7 วัน
7 วัน
ไม่ได้ทำอะไรแล้ว
ซึ่งถ้าเกิด FC ไม่เห็นบังเอียดในคลิปนะอย่าสงสัยบังเอียดโดนแบน YouTube แบน FC อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจด้วยถ้าบังเอียดเปิดมาปุ๊บฝากเป็นกำลังใจให้บังเอียดให้เร็วเลยเพราะบังเอียดต่อให้บังหมัดแล้ว
ตอนนี้ดูช่องบังหมัดไปก่อน
รอบนี้ดูช่องบังหมัดไปก่อนบังเอียดก็มาอยู่ในช่องบังหมัดก่อน
โอเคเขาบ้างไปเก็บว่าว
สวย เรียบร้อยเลยบังเอียดโดนแบน
เดี๋ยวเราไปละหมาดก่อนทุกคนรวย
โอ้โห น้องโกผือบอกไว้เลยสุดติงกระดิ่งแมว
เสร็จแล้ว ดูทุกคนดู
ตอนนี้มี FC ตามมาแล้วบังเอียด มาจะให้สายไป จะให้ดูซิว่าเจ้าของจะมองเห็นว่าวไหมทุกคนน้องก๊อฟจะมองเห็นว่าวไหมน้องก๊อฟบอกไว้
ตามสายไปเลยตามสายไปเลย
อ๋อดูเอาเองดูเอาเอง
โอ้โหฟ้าสวย
สุดยอด ประหลัดขี้ ขึ้นสุดยอดจริงเลยน้องก๊อฟ
และไม่เห็นเรื่องมาเลย
โรยบางเอียดจังเลยไม่เห็น บังมาดมองเห็นอยู่เพราะ ยอดบังเอียดถ่ายให้เพราะบังเอียดหล่อมาก
เพราะอะไร สวยโดนแบนเฉย
โดนแบนเพราะความหล่อเห็นไหมทำให้ YouTube เครียดหล่อกว่า YouTube เห็นไหมทุกคน
ล่ะ
บังเอียดโดนแบนแล้วทุกคนเฮ้อเป็นกำลังใจให้บังเอียดด้วยบังเอียดจะหายไปสักอาทิตย์ทุกคน
อาทิตย์หนึ่งไม่ได้ลงคลิป
แต่บังเอียดไม่ไปไหนอยู่กับบังหมาดนี่แหละ
ใช่
ก็จะตามไปดูในคลิปบังหมาดมีบังเอียดทุกรอบทุกคนสวยทีนี้ยอดไลค์ก็จะเพิ่มในของบังหมาด
เฮีย
ทุกคนสุดยอด
จะกือ
แสดงว่า YouTube นี้เริ่มรู้จักบังหมาดดันให้บังหมาดดังแน่นอน
ใช่ แน่นอนคงเหยียดเปรี้ยว
คือไปตามดูบังเอียดในช่องบังหมาดไง
หลับขี้เลยทุกคน
จริงจริงจริง YouTube นี่แสดงว่าต้องทำความรู้จักกับ YouTube แล้วบังหมาดเข้าข้างบังหมาดแน่เลยแบนแล้วก็ให้บังหมาดถ่ายบังเอียดมาลงในช่องของบังหมาดส
อาจี
วย
โอเคคลิปยาวแล้วบังหมาดปิดคลิป
ไม่ โอเคคลิปยาวบังหมาดก่อนปิดคลิปไปก่อนทุกคน
ชักลงดีกว่าชักลงดีกว่า
ชักลง
ชักลง เก็บ
สบาลาเฮก่อน
ชักถึงมือให้เลย
ไม่สบาลาเฮเสร็จแล้วเราก็ไม่ปิด
โอเค
โอเคสบาลาเฮทุกคน
ปิด
เห็นไหม โอ้กลับหลังเลยบังเอียด
ใช่นู่นทุกคนดูว่าวนู่น นู่นว่าวแทงบนหัวของมันเลยทุกคนดู
โอ้โห
นั่นว่าวนู่นมองมันนู่น
บังหมาดเก็บลงแล้วนะครับ เดี๋ยวกว่าหัก
ขึ้นดีมากขึ้นดีมากน้องก็เบอร์
ใช่ใช่ใช่ บังเอียดมาเป็นสักขีพยานแล้วนะครับเห็นไหม
ใช่ใช่แล้วนู้มันเล่นเหมือนกับว่าวของจริง มันก็ว่าวจริงอะไรมาเด้อ
ใช่ใช่ มันเล่นเหมือนเราของจริงบังเอียดว่าแต่มันก็เป็นภาพจริงไงทุกคน
มันอย่าไปเลยอย่าไปเลยอย่าไปด้านนั้นพวกโดได้เห็นหมดเลยทั้งวันทั้งคน
โอ้ โห
นั่นเลย
เอาลงได้ไหมถึงมือได้ไหม
เอาไว้ถึงมือช่วยน้องๆ
น้องมาจะโชว์ ไม่น่าจะรอด
มันโฉบฉาบรอยเองเนาะ
ถึงมือไหม ถึงมือไหม ถึงมือไหม
ย้ายมันลงน้ำอย่างเดียวมาเด้อ โอ้โหจุดนี้
ยอด ช็อตนั้นสวย ถึงมือไหม ถึงมือไหมทุกคน ถึงกันไหม
<laughs>
ถึงทุกคน
เออเห็นแล้วไหม
โอเค สวยแต่พอสั้นต้องรีบพยุงลงเลยนะน้องก๊อฟนะ
อ้าว
นี่ไง
หน้าปกสปาราฮีลา
สบายเลย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเอาไว้แล้วก็กดติดตามด้วย FC อย่าบอกว่าติดตามแล้วไม่กด สวยมากๆไปก่อนทุกคนสบายเลย